โต๊ะทำงานควรวางแบบไหนหันทางไหนนะครับ วันนี้มาดูกัน ถ้าไซส์ห้องประมาณนี้นะครับ เปิดประตูเข้ามาตรงข้ามเป็นหน้าต่างแบบนี้ ตำแหน่งที่ไม่ควรวางเลยคือตำแหน่งนี้ครับ คอนเซปต์ก็คือไม่ควรจะมีใครที่มาข้างหลังเรานะครับ เราควรจะมองเห็นประตู แม้ว่าจะสามารถมองออกไปข้างนอกได้นะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เราจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงนะครับ ไม่ปลอดภัย แม้ว่าเราจะล็อกประตูก็ตามนะครับ มันจะมีความรู้สึกลึกๆว่ามันไม่ปลอดภัยอยู่ ส่วนตำแหน่งนี้ล่ะได้ไหม อันนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับ แม้ว่าจะมองเห็นประตู แต่ด้านหลังของเราเป็นหน้าต่างครับ ด้านหลังของเราที่ควรจะเป็นคือเป็นผนังทึบนะครับ หรือว่าเป็นชั้นเก็บของเก็บหนังสือก็ได้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เหมาะที่สุดควรเป็นตำแหน่งนี้ครับ มองเห็นประตูและด้านหลังเป็นอะไรที่มันมั่นคงแล้วก็ทึบตันนะครับ แถมมองไปด้านขวาก็เจอแสงสว่างหรือว่าธรรมชาติอีก หรือถ้าใครอยากจะใกล้หน้าต่างนะครับ สามารถขยับไปชิดหน้าต่างแบบนี้ได้ ก็ยังอยู่ใน condition เดิมนะครับ คือมองเห็นประตูแล้วก็ด้านหลังทึบ หรือถ้าหน้าต่างเนี่ยมันแดดมาเข้ามาเยอะนะครับ เราก็สามารถขยับไปทางซ้ายได้ เพื่อให้ไกลหน้าต่างลดความร้อนลงจำไว้ง่ายๆนะครับ ต้องมองเห็นประตูแล้วก็ด้านหลังทึบครับ ลองดูไอเดียครับ